นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาต่อนะครับในเรื่องของวิทยาการคำนวณของเรากันอีกแล้วนะครับ <laughs> แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ วันนี้ครูก็จะมี เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ มา เรียกว่าอะไรนะมาบอกเล่าพวกเราเนาะเหมือนไม่เชิงให้ความรู้หรอกก็เหมือนมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็แทรกเกร็ดความรู้เข้าไปด้วยเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ ในเรื่องของคำคำนี้นะครับคำว่า paperless นะครับ ภาษาอังกฤษวันละคำกับคุณครูบดินทร์นะครับ paper แปลว่าอะไรลูกกระดาษเนาะแล้วก็ less ก็คือน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับ paperless ก็คือนะครับเป็นแนวคิดในการที่เราจะใช้ กระดาษให้น้อยลงนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับไปใช้ในส่วนของดิจิตอลแทนนะครับ อย่างเมื่อก่อนนะครับอย่างตัวนี้เนาะ past นะครับ อย่างตัวนี้เมื่อในอดีตที่ผ่านๆมานะครับ เวลาเราจะจดบันทึกนะครับ เราจะทำงานเอกสารกรอกแบบฟอร์มกรอกใบสมัครอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้อะไรเอ่ย ต้องนึกถึงกระดาษใช่ไหมครับอ้าวทำแบบสอบถามเนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เราจะต้องนึกถึงแบบสอบถามก่อนเลยใช่ไหมจะต้องมีแบบสอบถามมา แบบสอบถามกี่ข้อ มีปากกามาคอยติ๊กติ๊กไปนะครับ พอเก็บรวบรวมแบบสอบถามเสร็จแล้วก็ต้องมี คนที่คอยคีย์ข้อมูลคีย์อะไรพวกนี้ลงเข้าโปรแกรมหรือไม่ก็เก็บ เป็น database อะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าใช้แนวคิดของ paperless นะครับ เอาตัวอย่างเมื่อกี้เลยกันการตอบแบบสอบถามนะครับ การทำแบบสอบถามเนาะ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับ เราจะใช้แบบสอบถามเป็นฟอร์มเนาะอย่าง Google Form เนี่ยพวกเรา น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ น่าจะโดนกันมาหลายวิชาแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะใช้เป็นในส่วนของดิจิตอลกันแทนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้แต่เฉพาะในส่วนของแบบสอบถามนะครับ ในส่วนของ <coughs> การเรียนนะครับการเรียนอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้แนวคิดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างวิชาครูนะครับ จะสังเกตว่าตั้งแต่ เริ่มเรียนกับครูมานะครับ ตั้งแต่คาบแรกเลยเนาะ คุณครูไม่เคยมีกระดาษโผล่มาให้เราเห็นเลยใช่ไหมครับตั้งแต่การ ทำบทเรียน ใบงานแบบทดสอบ ก่อนเรียนหลังเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครู ให้ทำ on web หมดเลยนะครับ ก็คือไม่มี กระดาษมาให้เราขีดขีดเขียนเขียนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำเอา paperless มาใช้ในการเรียนเช่นเดียวกันนะครับ หรือนะครับในปัจจุบันเนาะอย่างที่เราทราบอยู่นะครับว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันสามารถขีดขีดเขียนเขียนได้นะครับ อย่างอันนี้ครู ก็ใช้แท็บเล็ตนะในการทำ present นะครับ ถ้าเกิดเห็น เป็น Presentation หน้าตาประมาณนี้ครูใช้ แท็บเล็ตนะครับทำ 100% เลยไม่ได้เข้าไปตัดต่อในคอมอะไรเลยนะครับ บันทึกเสียง อะไรล่ะบันทึกวิดีโอ การสอนอะไรพวกนี้ครูใช้แท็บเล็ตตัวเดียวเลยนะครับจะเห็นว่ามันก็มีปากกาอะไรเงี้ยเนาะที่เราสามารถขีดขีดเขียนเขียนได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสามารถขีดเขียนเขียนเขียนได้นะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะครับ เวลาเราเรียนนะครับในระดับอุดมศึกษาและกันเนาะระดับมหาลัยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการนำเอาแท็บเล็ตนะครับมาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เช่นการจดบันทึก จดเนี่ยปกติเราก็จดในกระดาษใช่ไหมครับจดเต็มหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเปิดหน้าถัดไปเปิดหน้าถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันวันหนึ่งมีเรียนสมมติอย่างมหาลัยเนี่ยเรียนเต็มที่เลยนะเต็มที่ก็น่าจะ4วิชาแต่ถ้าเกิดเรียนน้อยๆก็อาจจะวันละ2วิชา3วิชาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติเรียนเต็มที่อ่ะ4วิชา4วิชาก็ต้องพก สมุดไป4เล่มใช่ไหมครับพกหนังสือไป4เล่มอย่างเงี้ยเอาใส่กระเป๋าไปบางทีอยู่มหาลัยเนาะอยากแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากแบบแต่งตัว หล่อๆคูลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากพกกระเป๋าใบใหญ่นะครับ ก็ไม่อยากแบกหนังสือแบกสมุดอะไรไปเยอะก็สามารถใช้แท็บเล็ตเนี่ยครับในการเรียนการสอนได้นะครับก็คือจดบันทึกอะไรก็จดบันทึกไว้ในแท็บเล็ตเลยแล้วเราก็สร้างเป็นในส่วนของโฟลเดอร์งาน ชื่อของตัวเลคเชอร์ของเราอะไรเงี้ยให้มันตรงกับรายวิชานั้นๆนะครับ ส่วนการส่งงานส่งอะไรก็หลายมหาลัยนะครับ อาจารย์เขาก็จะไม่ print sheet print เอกสารออกมาเป็นกระดาษแล้วอ่ะเขาจะไปฝากไว้บนเว็บทำเป็นในลักษณะของ PDF อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ทำเป็นสไลด์ทำเป็น e-book file อะไรเงี้ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ ใช้ QR code เนี่ยมันก็จะมีกล้องเนาะเราก็ไปถ่ายปึ้งQR code ในห้องเดี๋ยวอาจารย์เขาจะแจก QR code ให้เสร็จแล้วเราก็ได้สื่อการเรียนการสอนในวันนั้นมาแล้วเราก็นั่งเรียนไปจดเลคเชอร์ไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะ ใช้ทรัพยากรกระดาษน้อยลงคราวนี้มาดูข้อดีของ paperless เนี่ยนะครับข้อดีของเขาเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนาะ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าไปเรียนมหาลัยแล้วถ้าเกิดเรายังใช้สมุดใช้กระดาษอยู่ก็ต้องพกหนังสือหลายเล่มใช่ไหมครับมันก็ ลดภาระในการที่เราต้องแบกสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยอย่างถ้าเกิดเราพกแท็บเล็ตเนี่ยเราเรียน1วิชาก็ใช้แท็บเล็ต1อันใช่ไหมครับเราเรียน4วิชาก็ใช้แท็บเล็ต1อัน คงไม่มีใครเรียน4วิชาใช้แท็บเล็ต4อันใช่ไหมครับก็พกไปแค่อันเดียวนะครับแต่ว่า ก็ต้องคอยหมั่นดูในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับทั้งในส่วนของปากกาส่วนใหญ่ก็ต้องใช้แบตเตอรี่เนาะแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ย ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ในการ ใช้งานนะครับก็ต้องเช็คตรงนี้หน่อยเนาะ อันนี้ข้อดีก็คือ1มันไม่หนักนะครับแท็บเล็ตตัวหนึ่งก็น้ำหนักอยู่ ถ้ารวมเคสรวมอะไรแล้วครูคิดว่ามันไม่น่าเกินกิโลนะ ยกเว้น iPad Pro กับ เคสตัว Magic Case เขาอันนั้นหนักจริงๆนะครับ ก็ ข้อดีข้อที่2นะครับแน่นอน paperless ลดการใช้กระดาษนะครับมันก็ทำให้เราประหยัดใช่ไหมครับเพราะว่ากระดาษเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยกระดาษริมนึงมันก็ ต้องเสียตังค์ซื้อใช่ไหมคงไม่มีใครแจกกระดาษเราฟรีๆใช่ไหมครับเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปอันที่3สำคัญมากเลยนะครับก็คือมันเป็นการ ช่วยในการ รักสิ่งแวดล้อมอ่ะก็คือเราจะลดการตัดไม้เพื่อเอามาผลิตกระดาษให้มันน้อยลงใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้กระดาษน้อยลงนะครับความต้องการในการใช้กระดาษน้อยลงเขาก็ไปตัดต้นไม้น้อยลงนะครับพื้นที่สีเขียวเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ โลกของเราเนี่ยมันอะไรล่ะอากาศมันบริสุทธิ์มากขึ้น ตอบอย่างกันนางงามนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดของ paperless เลยนะครับก็คือลดการใช้ทรัพยากรกระดาษให้มันน้อยลงเพื่อที่เราจะได้ คืนพื้นที่สีเขียวสู่ธรรมชาติให้มันมากขึ้นนะครับตอนนี้รอบๆตัวเราเริ่มใช้ paperless มากกันมากขึ้นแล้วนะครับครูเพิ่งดูใน YouTube มานะครับในเรื่องของเงินสดนะครับเนี่ยเขาก็สนใจเหมือนกันก็คือแต่ว่าอันนั้นเขาจะใช้เป็นลักษณะของสกุลเงินดิจิตอลเนาะครูก็ไปฟังข้อดีมาก็อย่างแรกเราไม่ต้องพกเงินสดนะไม่ต้องกลัวธนบัตรหายอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องไป เสียงบประมาณในการผลิตแบงก์ ในการผลิตธนบัตรเนาะเพราะว่าในการผลิตไอ้ตัวเงินตัวใบธนบัตรเนี่ยก็ต้องใช้กระดาษใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ วิธีการหลายขั้นตอนเนาะก็คือแบงก์ใบหนึ่งเนี่ยมัน ก็ต้องคงทนเนาะกันน้ำกันอะไรได้ในระดับหนึ่งเขาก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายในการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น ในส่วนของแนวคิดแบบ paperless นะครับอันนี้เอามา เล่าสู่กันฟังให้พวกเราฟังนะครับว่า มันคืออะไรนะครับแล้วก็หลายๆวิชาเนาะนอกจากวิชาครูที่เป็นแบบวิชาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยตรงหลายๆวิชาก็ ใช้แล้วนะครับแต่บางรายวิชาก็อาจจะยังปรับใช้แบบ 100% ไม่ได้นะครับอันนั้นเราก็ไม่ต้องไปตำหนิไม่ต้องไปแบบโหครูนะไม่ครูเลยอ่ะครูบดินทร์เขาเนี่ยไม่ต้องใช้กระดาษเรียนแล้วเนี่ยโอ้โหเขาแบบใช้เทคโนโลยีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยบางวิชาก็อาจจะยังไม่ได้นะครับการเขียนก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ยังดีกว่าเนาะ สมมติเราไปเรียนวิชาศิลปะอย่างเงี้ยคุณครูเขา สอนเกี่ยวกับพวก ทัศนศิลป์เป็นการวาดรูปวาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดครูเขาแบบเฮ้ยอยากใช้แนวคิด paperless จารย์อ้าวพวกเราไม่ต้องเอากระดาษมาแต่ว่าพวกเราต้องวาดรูปบนแท็บเล็ตนะต้องวาดรูปบนมือถือนะ นักเรียนก็จะงานเข้ากันเองนะครับเพราะฉะนั้นบางรายวิชาก็อาจจะยังต้องใช้กระดาษควบคู่ไปด้วยรวมถึงวิชาที่ต้องเขียนเยอะๆอย่างเช่นพวกคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิด ใช้พวกคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ในการเรียน 100% อย่างเดียวเนี่ยบางที การเขียนสูตรเขียนอะไรเนี่ยมันไม่สนุกมือเท่ากับ เราเอาปากกามาเขียนเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูตามบริบทของแต่ละวิชาแล้วกันเนาะแต่อย่างวิชาครูเนี่ยครูเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้ครูก็เอามาปรับเอามาใช้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับให้พวกเรารับทราบกันเนาะเดี๋ยวเผื่อในอนาคตเราไปพวกอะไรล่ะ ตลาดนัดมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นนิทรรศการที่เขาจัดเนี่ยแล้วเราเห็นแบบ คำว่า paperless อะไรอย่างเงี้ยมันไอตามมหาลัยเขาจะมีแนวคิดอะไรอย่างเงี้ย ให้เราคำพวกนี้เห็นบ่อยๆอยู่แล้วเราจะได้เข้าใจความหมายว่าอ๋อมันคืออันนี้นี่เองนะครับ โอเคคราวนี้มาเข้าสู่บทเรียนของเรานะครับวันนี้เราจะมา เรียนในเรื่องของการพิจารณารูปแบบนะครับภาษาอังกฤษก็ pattern recognition นะครับมาดูซิว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับการพิจารณารูปแบบนะครับตัวนี้เนาะอันนี้มันก็จะหมายถึงการหาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเป็นแนวโน้มและลักษณะทั่วไปของสิ่งต่างๆเช่นรูปแบบการเคลื่อนที่รูปแบบการใช้งานอะไรอย่างนี้ต่างๆเป็นต้นนะครับ มียกตัวอย่างให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่แล้วกันนะครับเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราต้องใช้วิธีการอะไรครับ บางคนตอบเดินบางคนตอบวิ่งบางคนบอก กระดึบบางคนบอกว่ากลิ้งเอาครับเอาวิธีที่ ไม่ลำบากตัวเราแล้วก็ไม่เจ็บตัวเราแล้วกันเนาะก็จะมีวิธี2วิธีที่มนุษย์ปกติทั่วๆไปนิยมใช้เนาะก็คือการเดินการเดินเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็การ วิ่งนะครับการวิ่งก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครู สังเกตจากไอ้ระยะที่เขาก้าวเท้าแล้วกันเนาะอันนี้ก้าวเท้าน้อยก็น่าจะเป็นการเดินเนาะอันนี้ก้าวเท้าเยอะก็น่าจะเป็นการวิ่งนะครับ ก็คือเป็นลักษณะ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เหมือนกันนะครับหรือจะไปข้างหลังหรือไปด้านซ้ายไปด้านขวาก็ได้นะครับเป็นรูปแบบของการเคลื่อนที่เหมือนกัน เคลื่อนที่เหมือนกันแต่ว่าต่างกันไหมครับนักเรียน ให้เวลาตอบ1 2 3ใช่ถูกต้องครับต่างกันนะครับ เหมือนรายการทีวีเด็กๆเนาะที่แบบอ้าวส่งเสียงพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคก็ต่างกันนะครับเดินเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ได้ทำไมครับได้ช้ากว่านะครับส่วนวิ่งเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องความปลอดภัยเดินมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยกว่าเนาะวิ่งเนี่ยมันมีโอกาสสะดุดล้มโอกาสแบบก้าวพลาดอะไรเพราะว่าเราแบบต้องเคลื่อนที่ให้มันรวดเร็วแล้วก็ช่วงขามันยาวนะครับแต่ว่าการวิ่งมันก็จะทำให้เราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมัน เร็วขึ้นนะครับใช้เวลาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่ารูปแบบของมันก็คือเป็นการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับอีกตัวอย่างนึงแล้วกันนะครับนาฬิกานะครับ <coughs> นาฬิกา เอาเฉพาะรูปนาฬิกา2รูปนี้นะเราไม่ต้องโยงไปเรื่องอื่นนะครับนาฬิกานะครับ ต่างกันไหมนาฬิกา2เดือนนี้ ต่างกันใช่ไหมครับทางขวามือนะครับเป็นนาฬิกาไม่ต้องตอบนะครับเป็นนาฬิกาของใครเป็นนาฬิกา แบบธรรมดานะครับแบบเป็นเข็มเนาะเดี๋ยวครูแบ่งครึ่งก่อนปึ๊บ อันนี้นะครับเป็นนาฬิกาแบบเข็มปุ๊บนี่เนาะก็คือเป็นนาฬิกาทั่วๆไปนะครับหรือ ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วไปอาจจะเป็นในรูปแบบของดิจิตอลอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันบางรุ่นก็มีทั้งเข็มทั้งดิจิตอลให้ดูอะไรอย่างนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือเป็นนาฬิกาที่เราเรียกว่าอะไรครับเรียกว่า Smart Watch ใช่ไหมครับตอนนี้เนาะ Smart Watch อันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่ มีความสามารถเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะอย่างเช่นอย่างแรกเลยที่เขานิยมเอามาใช้เนาะ Smart Watch เนี่ยก็คือจับชีพจรนะครับสายออกกำลังกายสาย healthy จะชอบนะครับ พิจารณารูปแบบตอนนอนหลับนะครับว่าเรา คืนนี้เราหลับไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับเรานอนหลับปกติ กี่ชั่วโมงเราหลับลึกกี่ชั่วโมงนาฬิกาสมัยนี้เขาดูได้นะครับหลับลึกก็คือแบบชีพจรเราจะเปลี่ยนไปเราจะหายใจลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวเราจะนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การหลับลึกเนี่ยเขาผลวิจัยเขาบอกมาว่ามันเป็นการพักผ่อนที่แบบร่างกายเราได้พักผ่อนจริงๆอะถ้าเกิดเราหลับลึกเนาะแสดงว่าถ้าเกิดเราหลับเนี่ยแล้วหลับลึกนานๆมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดูได้หลายรูปแบบเลยนะครับรวมถึง แจ้งเตือนนะครับบางทีนาฬิกาบางรุ่นอย่างเช่นพวก Apple Watch พวกนาฬิกาของ Samsung Huawei อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะ synchronize กับตัวสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือล้ำกว่านั้นอาจสามารถฟังเพลงท่องอินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทวอทช์ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมัน ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ดีๆหน่อยนะครับเขาจะมี eSIM ในตัวซึ่งเราก็สามารถ เอาไปให้ทางศูนย์บริการเนี่ยเขายิง eSIM นะครับฝังเข้าไปในตัวนาฬิกาแล้วก็สามารถใช้ท่องอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาไว้ฟังเพลงโดยเชื่อมต่อกับหูฟังแบบบลูทูธเนี่ยเราก็สามารถฟังเพลงผ่านนาฬิกาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคเนาะ ซึ่งนาฬิกาทั้ง2แบบเนี่ยนะครับรูปแบบหลักๆของเขาก็คืออะไรครับก็คือใช้ดูเวลาใช่ไหมขึ้นชื่อว่านาฬิกานะครับ หน้าที่แรกหรือว่าหน้าที่หลักของเขาก็คือใช้ดูเวลานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ก็อย่างที่ครูพูดไปนะครับหน้าที่รองๆของเขาก็คือ สารพัดเลยใช่ไหมครับ ตามชื่อเขานั่นแหละ smart ก็คือแบบเฉลียวฉลาดนะครับฉลาดล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เยอะมากเลยนะครับวัดชีพจรจับเวลาจัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดการเผาผลาญแคลอรี่วัดก้าวเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาปกติทั่วไปล่ะหน้าที่อื่นๆนอกจากดูเวลาใช้ทำอะไรก็อาจจะเป็น เครื่องประดับอะไรอย่างนั้น นะครับเอาไว้ใส่ให้แบบดูบุคลิกภาพเราดีขึ้นเราดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ช่วย บ่งบอก เสริมบารมีเสริมฐานะก็ได้นะครับในส่วนของนาฬิกาที่ราคาค่อนข้างสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นอย่างเราบางทีไอ้พวกนาฬิกาเนี่ยอย่างเหมือนในรูปนะเนาะนาฬิกาที่แบบเป็นทรงคลาสสิกคลาสสิกเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันดูแก่อะไรเงี้ยเราจะชอบนาฬิกาทรงที่มันดูสปอร์ตสปอร์ตอะไรอย่างงี้นะครับ เหมือน อย่าง G-Shock อะไรอย่างเงี้ย G-Shock จริงๆครูก็ใส่อยู่เนาะเพราะว่ามันใส่ง่ายนะมันเบาแล้วมันก็ไม่ค่อยอับไม่ค่อยอะไรเงี้ยแต่นาฬิกาถ้าเกิดเป็นสายหนังอย่างเงี้ยใส่ไปนานๆมันจะเป็นแบบ กินอับอะกินเหงื่อกินอะไรเราประเทศไทยเราเมืองร้อนเนาะใส่ไปแล้วก็เหงื่อออกมันนาฬิกาใส่หนังพวกนี้มันก็จะซับกลิ่นเหงื่อได้ค่อนข้างดีก็ต้องมีวิธีการทำความสะอาดที่มันดีๆหน่อยไม่งั้นมันจะ เหม็นอับเหม็นข้อมือเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการพิจารณารูปแบบนะครับก็คือ รูปแบบการใช้งานเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะมีทั้งส่วนที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างกันก็มีนะครับก็พิจารณาเป็นส่วนๆไปเนาะ แต่ว่าให้ดูหน้าที่หลักนะครับทั้ง ตัวอย่างที่ครูเอามาทั้ง2ตัวนะครับเช่นการเดินการวิ่งเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมครับเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ไปยังจุดมุ่ง จุดหมายที่เรา ตั้งใจว่าเราจะไปนะครับ ส่วนนาฬิกาเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือเป็นการดูเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่าง นะครับมาดูตัวอย่างนะครับในการพิจารณารูปแบบนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ มาดูตัวอย่างแล้วกันเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังเนาะ นายสามารถนักเรียนชั้นม .4/4 ห้องเราม .4/4 มีใครชื่อสามารถไหมหลังไมค์มาบอกครูด้วยนะครับต้องการหาสมุดการบ้านวิชาวิทยาการคำนวณซึ่งอยู่บนโต๊ะทำงานของครูบดินทร์นะครับโดยโอ้ยครูบดินทร์เนี่ย ถ้าไม่พิมพ์ผิดเนี่ยมันไม่ใช่ครูบดินทร์เนาะน้อยบน บนนะครับบนบอใบไม้เอาสีอะไรแก้ดีลูกเอาสีน้ำเงินเนาะเอาสีแดงดีกว่าจะได้เห็นชัดๆโดยบนโต๊ะเป็นปอปลาทางนั้นโดยบนโต๊ะทำงานของครูบดินทร์มีสมุดวิชาวิทยาการคำนวณจำนวน150เล่มจากนักเรียนระดับชั้นม.4 ม.5 และม.6 นะครับมี150เล่มจากม.4 ม.5 ม.6 แต่ไม่ได้บอกนะว่าม.4 กี่เล่มม.5 กี่เล่มม.6 กี่เล่มนะครับ สามารถจะมีวิธีหาสมุดของตนเองได้อย่างไรบ้างนะครับมา วิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะครับก่อนที่จะ แก้ไขโจทย์แก้ไขสมการเนี่ยให้เราตีโจทย์ให้แตกก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะวิชาคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะใช้ได้ทุกวิชาเลยนะครับ การตีโจทย์การวิเคราะห์โจทย์ให้แตกฉานก่อนเราจะได้ หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถเนี่ยมาหาสมุดเนาะวิชาวิทยาการคำนวณนะครับโดยที่อยู่บนโต๊ะครูอันนี้มันไม่ใช่ปัจจัย สำคัญอะไรนะครับซึ่งมีทั้งหมด150เล่มนะครับโดยมีทั้งของม.4 ม.5 และม.6 นะครับคราวนี้โจทย์เขาถามว่าสามารถนะครับสามารถจะมีวิธีการหาสมุดของตนเองได้อย่างไรนะครับอันนี้ เป็นสิ่งที่โจทย์เขาต้องการเขานะครับ <laughs> คราวนี้มาดูนะครับวิธีแรกนะครับ วิธีแรกเขาเป็นวิธีที่เบสิกมากๆนะครับ ก็คือหาครั้งละ 1 เล่มนะครับ จนกระทั่งเจอสมุดของตนเองนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง มีสมุดทั้งหมดกี่เล่มครับ 150 เล่มใช่ไหมครับ มีทั้งหมด 150 เล่มนะครับ เราก็จะหาตั้งแต่เล่ม 1 ไปถึงเล่มที่ 150 นะครับนั่นหมายความว่านะครับ โอกาสที่สามารถนะครับจะหาเจอสมุด ตั้งแต่เล่มแรกเลยมีโอกาสไหม มีนะครับ เพราะนั้นโอกาสน้อยสุดก็คือ 1 เล่มนะครับ นี่ก็คือ 1 เล่ม แต่ถ้าเกิดสามารถเป็นคนดวงดีจริงๆ สมุดอยู่เล่มสุดท้ายเลย เปิดไปแล้ว 70 เล่ม 80 เล่มก็ไม่เจอนะครับ ปรากฏว่าไปอยู่อันสุดท้ายพอดีแสดงว่าสามารถจะต้องหาทั้งหมด 149 ครั้งใช่ไหมครับ จนถึงจะเจอสมุดของตนเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็เอาหาวิธีเล่มเลย หาไปหาไปหาไปจนกว่าจะเจอ สมุดของตัวเองนะครับ ถามว่าวิธีนี้ มันนานไหม นานนะครับ เพราะว่าเราแล้วก็ไม่ยังไงล่ะ เราไม่รู้ด้วยว่าโอกาสที่เราจะหาเจอสมุดของตนเองเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เราจะเจอเป็นเราจะต้องใช้ การหาเนี่ยจำนวนกี่ครั้งในการ ค้นหาจนกระทั่งเจอสมุดของตนเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้สมองคิดอะไรมากอะก็คือหาไปเรื่อยนะอันนี้ไม่ใช่เอาไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันเป็นวิธีที่ ไม่ค่อยมืออาชีพนะครับ เรามาดูวิธีที่2ดีกว่านะครับ วิธี2ก็คือสามารถก็จะหาดู ในชั้นปี จากชั้นปีการศึกษาบนหน้าสมุดแต่ละกองนะครับ เมื่อเจอกองสมุดของม.4 ก่อนนะครับม.4 เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นค่อยหากองที่เป็นของห้องม.4/4 แล้ว จึงหาสมุด นะครับครั้งละเล่มจนเจอสมุดของตนเองนะครับ อันนี้หมายความว่าไงอ่ะ มีรูปมา รูปประกอบมาม.4 เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นม.4 นะครับม.4 M4 อันนี้เป็น M เอาสีม่วงดีกว่า M5 และอันนี้เป็น M6 สมมติมีอย่างนี้นะครับ คราวนี้ สามารถอยู่4ทับอะไรครับ สามารถอยู่4/4ใช่ไหม สามารถอยู่4ทับ ห่วยมันเลยข้างบน <laughs> สามารถอยู่4/4นะครับ เพราะฉะนั้นกองของม.5 และม.6 สามารถก็จะไม่ค้นหาใช่ไหมครับคราวนี้ สามารถก็จะมาดูของ4/4นะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกได้เป็นอะไรมั่งครับ เป็น4/1 4/2 4/3 4/4 และ 4/5 ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้สามารถจะ ดูแค่ตัว4/4เป็นหลักนะครับ ก็จะดูที่หลังจากที่แยกกอง4/1 4/2 4/3 4/4 4/5 เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ สามารถก็จะมา หาสมุดของตนเองจากกอง 4/4 เพราะฉะนั้นสามารถก็อาจจะใช้นะครับอาจจะใช้วิธีการหาเนี่ยแค่ไม่กี่ครั้งนะครับอ่ะครูสมมุติตัวเลขให้แล้วกันสมมุติว่า ตัวเลขเท่ากันหมดเลยนะครับ ตัวเลขเท่ากันหมดหมายความว่าไงหมายความว่า สมุดทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับ150เล่มใช่ไหมมี150เล่มนะครับก็เอาไปหาร3นะครับ ได้เท่ากับ50เนาะ แสดงว่าในกองเนี่ยแต่ละกองมีสมุดทั้งหมด50เล่ม50จำนวนเต็มนะครับ50ถ้าเกิดหาแบบเท่ากันนะและคราวนี้ ของม.4 มีทั้งหมด50เล่มใช่ไหม เอามาหาร5สมมติมีอยู่5ห้องนะครับก็จะได้ห้องละ10เล่มเท่าๆกันนะอันนี้ในกรณีที่มันเท่ากันนะครับในกรณีที่มันเท่ากันหมดเลย มีทั้งหมดกองละ10เล่ม 4/4 ก็มีทั้งหมด10เล่มนั่นหมายความว่าสามารถจะต้อง ใช้ การหาทั้งหมดกี่ครั้งครับจึงจะเจอ สมุดของตนเองก็คือ1ถึง9ครั้งใช่ไหมครับเพราะมีหนังสืออยู่แค่10เล่มนะครับเห็นไหมตัวเลขแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ1ถึง9ครั้งกับ1ถึง149ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา มีวิธีการ ในการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับเราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาได้ง่ายขึ้นถึงแม้ขั้นตอนมันอาจจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับขั้นตอนมันอาจจะแบบดูเยอะขึ้นแต่ว่ามันก็ทำให้เรา สามารถจัดการปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกแล้วก็เผลอๆรวดเร็วขึ้นด้วยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเราแยกกองหนังสือปุ๊บปุ๊บเสร็จเร็วใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการหาแค่ประมาณ9ครั้งเองจากอันเก่า149ครั้งนะลูก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มี ข้อสงสัยคำถามนะครับสามารถโพสต์ข้อคำถามไว้ที่ Classroom ได้นะครับหรือ จะ ถามอยู่ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปสอบถาม <laughs> ไม่ใช่สอบถามสิพวกเราสอบถามครูนะแล้วครูก็จะไปเข้าไปตอบข้อสงสัยให้พวกเรานะครับโอเคแต่ว่าถ้าเกิดมีข้อคำถามอะไรมาก็ ขอความร่วมมือพวกเรานะครับใช้ภาษาสุภาพนะครับแล้วก็ ใช้ภาษาที่ ยังไงล่ะไม่หยาบคายนะครับแล้วก็ ถามในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับบทเรียนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ